สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะทั้งทางเพจน้องฝ้ายน้องทองเงิน เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ ช่องขวัญต้นช้างไทยช่องพังน้องฝ้ายนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี วันนี้ก็มาเก็บภาพเนาะ การทำงานนะคะ เพื่อช้างนะคะ ให้ได้ชมกันนะคะ วันนี้เราก็ได้ ให้รถไถนะคะ มาไถขดนะคะ เตรียมพื้นที่ปลูกหญ้าให้น้องฝ้ายเพื่อดำเนินการนะคะ ขอ ท่อนพันธุ์เนาะ มาปลูกนะคะ ให้ช้าง อันนี้ก็เป็นพื้นที่นะคะของโครงการนะคะสวนสัตว์เนาะที่เราได้รับนะคะ ก็ จ้างรถไถมาไถแล้วนะคะนี่ อ่ะ เอาไหม <laughs> ไถเข้าดีอยู่อ่ะ โอ้มี
นี่ไอ้ขยะไอ้เรา
พลัง
ไอ้ขยะไอ้แฟน
ก็เดี๋ยว ใส่ให้นะจูแฟนล็อกขึ้นกับพื้นทามองประจันใจบนที่ละ
อะไร
เนาเอกเครื่องอะไรโดนไอใจ บืนซ้ำๆละ ที่เพื่อนเอาอะไรเราก็มาอะไรตับบนแน่
อะไรอะไร
ใส่ให้ โดนไอใจง่ายนะแน่นะไอจะได้บื้ออ้อ เพราะถ้าถ้าเราว่าอะไรเราไอกระบันไอบื้อประซ้ำ เออ ก็นี่นะคะเป็นการเตรียมพื้นที่ปลูกหญ้านะคะคุณแม่ เอฟ ซี เนาะนะคะ เอฟ ซี ของน้องฝ้ายทุกท่านนะคะที่เข้ามาป้อนผลไม้นะคะน้องฝ้ายนะคะ เราก็เก็บสะสมคะแนนนะคะเพื่อ นำมาใช้ในการสร้างแหล่งอาหารนะคะให้ช้างนะคะเก็บเล็กเก็บน้อยนะคะผสมแล้วก็มีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะทางน้องฝ้ายนะคะสมทบเข้ามาเมื่อวานนะคะก็ อุ่นใจนะคะมีคะแนนจ้างรถไถมีคะแนนเติมน้ำมันนะคะใช้เครื่องตัด อันนี้ก็คือเราใช้เครื่องตัดหญ้านะคะคุณแม่ เอฟ ซี อ่า ตัดวัชพืชออกเพื่อให้เขาไถได้ สวยๆเนาะถ้าเกิดว่าวัชพืชมันหนาเกินไปอาจจะทำให้ไถ ไม่เข้านะคะมันก็จะทำให้อ่ายกล่องปลูกได้ไม่สวยนะคะก็ไถไว้เพื่อให้วัชพืชมันตายนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ สักพักนะคะรอให้เราได้รับ ท่อนพันธุ์เนาะ เราก็จะ มายกล่องอีกทีหนึ่งนะคะมันต้องทำสองรอบนะคะก็ต้องจ้างรถไถสองสามครั้งเลยนะคะกว่าจะได้แปลงหญ้าแปลงหนึ่งให้ช้างนะคะก็ เป็นเสบียงในช่วงฤดูแล้งนะคะถ้าเราทำได้ สวยๆเนาะช้างก็จะได้มีอาหารกินได้อย่างเต็มที่ก็ ต้องขอบคุณทุกๆตะกร้าผลไม้ทุกๆออเดอร์นะคะที่ทำให้เรามีคะแนนนะคะสร้างแปลงหญ้าให้ช้างนะคะ ก็ เราก็จะต้องไลฟ์สด เก็บคะแนนกันต่อไปนะ เพราะว่าถ้าแปลงถ้าพันธุ์หญ้ามันไม่พอเราก็จะต้องหาเข้ามาเสริมเพื่อให้มันปลูกได้นะคะ ทั้งหมด ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดเพิ่มนะคะ ก็มาอัปเดตนะคะ การทำงานนะคะ ของพวกเราให้คุณแม่ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ ทุกท่านที่ป้อนผลไม้นะคะ หรือ สนับสนุนนะคะ คะแนน ออเดอร์กล้วยเข้ามานะคะ ทุกๆตะกร้าของท่านนะคะ ทำให้เรา สร้างแหล่งอาหารแล้วก็ดูแลช้างได้อย่างเต็มที่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆ ก็มาอัปเดตให้ได้ชมนะคะ เราก็ใช้แรงในการ ทำเนาะนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เมื่อเช้าก็มาตัดหญ้านะคะ กับคุณลุงคุณป้านะคะ ก็มาอัปเดตให้ได้ชม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายของเราด้วยนะคะ ในการสู้นะคะ ชีวิตนะคะ เดิน ผ่านมาจนถึงจุดนี้นะคะ มันก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะ ก็ เขาเข้าโครงการได้นะคะ เราก็อยากให้เขาอยู่ที่นี่แหละนะ แต่ถ้าการไลฟ์สดมันยาก มันก็อาจจะทำให้เรายังลำบากอยู่นะคะ ก็พยายามสู้เพื่อให้ช้างได้อยู่ที่นี่นะคะ ทุกๆอย่าง ทุกๆทางนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายด้วยนะคะ หากเราพาน้องไปทำกิจกรรมที่ไหนนะคะ ก็ฝากทุกท่านสนับสนุนเป็นกำลังใจให้หรือมาเที่ยวมาหาน้องได้นะคะ ก็มาอัปเดตนะคะ แปลงหญ้าของพี่ฝ้ายให้ได้ชมกัน หลายๆเชือกที่เขา อยู่ที่นี่เขาก็ต้องสร้างแหล่งอาหารปลูกหญ้าเหมือนกันไม่แตกต่างจากเรานะคะ เพราะว่าทุกๆชีวิตนะคะดำรงอยู่ได้ด้วยอาหารนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญและเป็นปัจจัยหลักของช้างเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณทุกๆตะกร้าออเดอร์นะคะ